วันนี้คุณชายอยากจะมาเล่าประสบการณ์น่าเศร้าเกิดที่บ้านไม่นานมานี้ ศรีภรรยากำลังนอนดูซีรีส์ดันมีเสียงแบบนี้ดังขึ้นมาจนผมตกใจ
โอ้ย ทำไมเน็ตมันช้าอย่างนี้วะ
ตอนซื้อบ้านนะซื้อบ้านสองชั้น Router INTENET นั้นอยู่ข้างล่างซะงั้น ครั้นจะทุบให้มันเหลือหนึ่งชั้นก็โอ้โหคิดไปได้เรียกว่าบ้านเลยนะนั่นคำสบถแรกยังไม่ทันสั่งสามไม่ถึงหนึ่งนาทีคำที่สองก็ตามมานางบอก ซี เอฟ ไม่ได้เหตุเกิดเพราะเน็ตมันช้าช่วงเซลล์ไม่คอยท่ากระเป๋าในฝันก็หายไปที่บ้านหลังนี้เมียฉันนั้นเป็นใหญ่อยู่ที่บ้านต้องทำให้เมียสบายใจสัญญาณเน็ตไม่ดีก็ต้องรีบแก้ไขนางบอกว่าทำได้ไหมจะให้ต่อไปอย่างไรกด INTENET ค้นหาคำเพิ่มสัญญาณแต่ละวิธีคิดดูแล้วไม่น่าทำตามพุทโธพุทธังอยากจะเม้นไปตามหาวิธีง่ายๆมันไม่มีเลยหรือไงช่วงเวลาที่รู้สึกหมดหวังแสงสว่างบังเกิดเพจเด้งขึ้นมาหนึ่งอัน King I.T. Network โอ้ยผู้ช่วยชีวิตฉันผมพูดไปพลันว่างบไม่เกินห้าร้อย TOTOLINK และ อี เอ็กซ์ สองร้อย King I.T. จัดให้ถูกและดีไม่มีถอยเหมือนรู้ใจว่าการเงินผมหย่อนคล้อยเอ้ามาเชิญมาสดับวิธีใช้สอนข้อควรระวังอย่าให้ไกล Router วิธีเช็คง่ายๆเอารับเราไม่มีเบลอใช้มือถือของเรารับสัญญาณจาก Router แล้วเดินไปจุดที่สัญญาณมันเบลอห้องนอนชั้นสองนั่นจุดอับของบ้านที่ศรีภรรยานั้นบ่นเรื่องสัญญาณเริ่มขั้นตอนให้TOTOLINKทำงานให้เขาดันสัญญาณต้องทำตามนี้ วิธีง่ายๆหลังจากเสียบปลั๊กกดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส หลัง Router หนึ่งครั้งค้างไว้สองวิรับรองไม่มีพลาดพลั้งแล้วกดปุ่มนี้อีกครั้งที่TOTOLINKไงและซ้ำอีกสองวิดูสัญญาณไฟติดโอ้โหโคตรง่ายไม่น่ามัวไปคิดสัญญาณ INTENET จะได้ไม่มีติดไปเน็ตให้ศรีภรรยาของเรานั้นหงุดหงิดขอขอบคุณ King I.T. Network แนะนำแก้ไขด้วยอุปกรณ์ที่สุด work ที่สำคัญงบประมาณไม่มีเตลิดทำให้บ้านผมสันติสุขพลันบังเกิด